วันนี้จะเข้าป่ากันกับพี่ทรายจอยก็เลยทำ ไอ้นี่จ้ะทุกคนไม่ได้ทำหรอกได้อบจ้ะนะ ได้อบใน air fry เนาะ ไส้กรอกอีสานจ้ะมันยังไม่เปรี้ยวมากงวดนี้ที่ซื้อมา ก็เลยเอามะนาวไปเพิ่มจ้ะมะนาวพริกผักชีแล้วก็กะหล่ำนะ ก็จะเอาไปกินกับพี่ทรายในป่า ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคน
ดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนนุ่น วันนี้ มีคนถามว่าไม่ชวนเจ้มานี่ไง
มาแล้ว
มาแล้ว <laughs> มาแล้วนู่นหมาเต็มเลยพี่พาหมามาเยอะมากเลยเตะเห็ดทิ้งหมดแล้วมั้งเนี่ย คนพาหมาเดินเยอะมากเลยตั้งแต่จะเตะเห็ดจอย ระเนระนาดหมดเลยเนี่ย นะพี่นะคนอะ พาหมาเดิน นั่นไงคนพี่สายขำ
คนนี่ก็คน
นี่ก็คนมนุษย์เรามนุษย์คน แล้วก็น้องหมา ทุกคนมีคนเยอะเหมือนกัน เดินเต็มเลย ทั้งหมาทั้งคนเตะเห็ดจอยล้มระเนระนาดหมดละ พี่สายแวะเข้าป่า <laughs> แวะแล้วพี่สายแวะไปแล้ว เหลือจอยที่เนี้ย แล้วมันก็จะเห็นจอยใส่ชุดเดิมๆอ่ะนะ ชุดเดิมๆคือเข้าป่าก็ใส่ชุดนี้แหละทุกคน เอาแบบที่เราสบายอะจ้ะนะเดินขึ้นเนินเดินขึ้นบุกป่าสบายๆอะจ้ะทุกคน ต้นสนกำลังสวยโอ้ยงามต้นสนก็กำลังงามทุกคน ตะเวน หรือตะวัน ต้นป่า อะไรต้นป่าสนจะพูดอย่างนี้สักหน่อยอันนี้เขาตัดเพราะว่าป่าสนเขาติดไวรัสจ้ะนะ ก็เหมือนมนุษย์เรานี่แหละจ้ะนะต้นไม้ก็จะมีการติดเชื้อไวรัส เขาก็ตัดนี่เหมือนต้นนี้เหมือนกันที่ว่าผูกผ้าแดงๆนี่เขาจะตัด เขาไม่ได้มาขอเลขขอหวยนะทุกคนไม่ใช่ผูกผ้าตามสีขอเลขขูดหาเลขหาหวยนะ เขาจะตัด เขาจะตัด แล้วเขาจะปลูกต้นใหม่แซมจะเห็นไหมต้นที่แบบ กำลังเล็กๆขึ้นอยู่นี่คือมัน ต้นใหม่เขา เขาปลูก ขึ้นมาใหม่ ทีนี้เห็ดมันก็แบบว่า เห็ดมันก็ ตาย ตายไปจะแห้งตายไป หนุนมาแล้วหนุน วิ่งมาแม่ ชักช้าจริงๆเลย หมาวิ่งพาคนพาหมามาวิ่งใหญ่เลย เตะเห็ดก็จะกระจาย เห็ดเบื่อเห็ดเมาอ่ะ มันจะ เมื่อก่อนทางนี้จอยได้ดอกหนึ่งนะ สมัยก่อนอ่ะ มันไม่ค่อยเห็นเมื่อก่อนแถวนี้นะทุกคนนะไอเห็ดไอเนี่ยเยอะเยอะเห็ดผึ้งขาลายนะเจ๊นะ แต่ตอนนี้ไม่มีเลย เนี่ยตอนนี้ไม่มี โอ้นั่นนี่ดอกนึงได้แล้วดอกถึงพึ่งหวานพี่ บอกแล้วว่ามันต้องขึ้นนี่นี่นี่ พี่รถหนูระวัง นี่นี่นี่ทุกคน จอยได้แล้วดอกนึงนี่ เห็ดพึ่งหวาน
เหมือนจะเธอบอก มือปักไปเลย
พี่สาย นี่ พี่สายลื่นล้มระวัง โอ้ย เจล้มตะคุบ นี่ทุกคน ตรงเก่าเลย
นี่เฮ็ดอย่างนี้จ้ะ
เห็ดพึ่งขาลายกินได้
อันนั้นแล้วมันเขาแล้ว
หมวกมันไง เจออีกแล้วดอกหนึ่งทุกคน
ใช่พอเห็นดอกแบบนี้
นี่เห็นไหม
สีเดียวกันกับใบใหม่อร่อย
กำลังน่ากิน นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะดอกเห็ดพึ่งขาลายเอาไปด้วย แซ่บคือเก่านี่ ดูก่อนของแม่มด แม่มดไม่กิน
เออ
เพื่อนตรงนู้น แม่มดเพื่อนๆแต่ไม่กิน แต่ดอกใหญ่ แม่มดจริงๆเนาะเนี่ยล้มอ่ะเป็นไงเจ็บไหม
ขาพลิกพลิกโดดให้ขา
เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้กลับบ้าน ใครจะขับรถนี่ยิ่งนี่ขับไม่เป็นด้วย <laughs> ใครขับรถได้เนี่ย ดอกหนึ่งเห็ดพึ่งขาลายก็แซ่บนะจ๊ะทุกคน นี่ นี่ทุกคนดอกเห็ดพึ่งขาลายดอกหนึ่ง เอาไปกิน เดี๋ยวจอยจะให้ดูนะทุกคน ว่าความงามของเห็ดพิษนะ แดงโล่เลยนะ เห็นไหมเนี่ย นี่เห็ดพิษ โอ้ยงาม ปุติปินี่เห็นไหม งามนะ นี่ นี่รอยไปกินเห็ดพึ่งหวานจอย นี่ตรงเนี้ย นี่เห็ดพึ่งเห็ดพิษเห็ดพึ่งที่ไหนเห็ดพิษทุกคน เสียดาย นี่จอยเจอเห็ดพึ่งขาลายทุกคน นี่ นี่ นี่เห็ดพึ่งขาลายทุกคน ตัดเอาไปไม่ถอนหรอกนี่อุ้ยกิ่ง นี่ ลองอ่อนๆเลย เห็ดพึ่งหวาน เหลือแต่ขา หมวกโดนกินหมด เอ้ามันกินหมดพี่ เคยทันมันหรอก ก็ลอกที่นี่มันดุ ป่าเนี้ย ทุกปีนะเรามาตรงนี้เนาะเจ๊นะ
ให้เพิ่งขาลาย
เล็ก เนี่ยโดนโอ้นั่นโดนหนาม นี่ เล็กๆเท่าหมัดเห็บแมทเห็บ เด้อทุกคน โดนแทะโดนไอ้นี่แทะตัวทากอันเนี้ย นี่ เห็ดพึ่งขาลาย อีกดอกหนึ่งจ้า นี่ ส่วนใหญ่มันก็จะมีนะแต่ว่ามันเน่าดูดิอย่างเงี้ยโดนกัดกินนี่เห็นไหมเนี่ย นี่กินโดนกินอย่างเงี้ย เห็ดผึ้งขาลายกินได้นะคะ ใบมันก็จะกบเกลื่อนกับ ไอ้นี่แหละ กับไอ้ ใบไม้เนี่ย ทุกคน อันนี้ก็เห็ดผึ้งอะไรก็ไม่รู้จ้ะนะ ไม่เก็บจ้ะไหนที่เราไม่เคยกินก็เห็ดผึ้งหวานไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งขาลายเหมือนกันจ้ะทุกคน แต่คนละพันเนี่ย อันเนี้ยนะ เหมือนที่ว่าพี่ทรายถ่าย นะที่พี่ทรายถ่ายนี่นี่นี่ นี่อย่างเงี้ย นะ ไอ้นู้นก็เห็ดพิษจ้ะนุ่น กำลัง ออกตุปุติปิขึ้นมา นี่พี่ทรายเจอดอกใหญ่
โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นู่นพี่ทรายพี่จอยเจอดอกเล็ก
ปาดจอย
นั่น
ได้เจอดอกใหญ่ๆดอกนี้
ลงเราดอกนึงก็รอกินน่ะ
นอนอยู่เห็นที่เออ
นี่ ได้คนละสองดอก
เบิ่ง
นู่นนะโอ้ย
ปาดอีโธ
ได้แล้ววันนี้อีกดอกนึงนี่นี่นี่
เฮ้ยเหยียบแล้วบ่มันเหยียบแล้วบ่จอย
นี่ นี่ บอบอบอ
นั่นนี่ยังอยู่ตีนเธอเลย
ไหน โอ้ย เห็นอะไรก็อยู่ตรงตีนเธอน่ะเสียงว่า
โอ้ยก็นี่เห็นจังสิก็สิมีแห้งเนาะจอยเนาะโอ้ย
มีแหงแล้ว เห็นไหมล่ะยามมันเจอมันก็เจอ
เออดอกนึงพุ่นอัน
ดอกนึง มันถอนไว้ให้เราเลย นี่ทุกคน อู้นี่อีกคอยถอนรอเลย ไปเดนมันทุกคนเอ้ย นี่แหละ หาเห็ดอะ ต้องแย่งกันแล้วออกกระแต กิน นี่
เออเออน่ะเห็นว่าเออ
งาม งามงามทุกคน งามอยู่
หาดีๆหาดีๆ
งามอันนี้ตันดีมากเลยพี่ทราย
แม่นคือตัวขี่โจกอันมาตัวนั้นเนาะ
นี่ เห็ดผึ้งขาลายทุกคน ดอกใหญ่ๆเลย นี่ จอยเอาทั้งเห็ดผึ้งขาลายและเห็ดผึ้งหวานนะทุกคน นี่ เอาไปสะสมกันไปจ้ะ นี่ก็เห็ดผึ้งขาลายเน่าหรือยังไหนดูสิทุกคน โอ้ยหนามเห็ดไอ้นี่เน่าละ วันนี้จอยก็ได้ไม่กี่ดอกหรอกจ้ะ มันไม่ค่อยทันกระรอกกระแตทุกคน กระรอกกระแตจัดการหมดเจ๊อยู่ด้านหลังนู่น กระรอกกระแต กินหมดเห็ดผึ้งหวานน่ะ เคยทันมันหรอก แล้วก็ได้เพื่อนๆนี่ <laughs> ได้ นี่กำลังออกเอาไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวคนเขาเหยียบเพื่อนๆไม่ใช่อะไรหรอก คนเขาเหยียบนะคะ นี่กำลังออก โอ้ นี่กำลังออกทุกคนเอ้ย ของพี่สายได้ดอกงามๆเมื่อกี้ของจอยได้แค่นี้แหละ มันก็ไอ้นี่แหละ ตึงๆนั่นแหละ วันนี้เจทรายแกหมานะดูของแกแกได้แต่ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆนะจะบอกให้ตาแกตาดีนะ
โอ้ยดอกใหญ่อยู่
นั่นน่ะแกได้ดอกใหญ่อยู่นะ
อืม
เห็นไหมน่ะ
อืม
3 ดอก4 ดอกใหญ่ๆดูหน้า
ดอกใหญ่สิประมาณสี่ดอก
ดูหน้าค่ะโอ้โหบิน
ห่านบ่
หงพี่
หงบ่โอ
โอ้โหทะยานลงอ่ะ
้
โอ้อยากให้ถ่ายรูปบินมานี่เพื่อจะให้ถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย โอเค <laughs> มันได้ยังไงเนี่ยฮะอู้นี่
เจ้าของบ่เห็นเลย ใช่ โอ้ โอ้ยตายดี
มีน้องมาเจอน้องคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะทุกคนไม่ให้ดูหน้าเขาหรอก เดี๋ยวเขาจะมีคนจำหน้าเขาได้ เดี๋ยวจะสวยกว่าพี่จอยไง พูดเล่นเด้อน้องเอ้ย
เอาเล่นกันหลาย
ทุกคน นั่นหัวหลุด โอ้ยเนาะ ก็จะเจอแต่ละดอก ช่างยากเย็น นี่ โอ้จอยเดินผ่านมาจอยไม่เจอแถวนั้นพี่สาย ทำไมเจ้าคือตาดี ทำไมพี่ตาดีจังอะตอนเนี้ย ที่จอดรถนี่แหละพี่ ทางเดียวกันงั้นน่ะ นี่ดอกหนึ่งทุกคน
ยิงจอยเห็นบ่
แย่งกับตัวทงตัวทากตัวมุติมิเล็กๆนึงนี่ กำลังขึ้นเจ๊ ดูดิไม่ได้ตัดเลย
ดอกน้อยๆก็มีดิ
เอา
กำลังขึ้น
หอบ ได้เต็มทุ่งเลย
ถือก็จะบ่ไหวแล้ว
ถือไม่ไหวแล้ว หอบเลยเนี่ยทุกคนเต็มถุงเลย ไอ้เต็มถุงอะไรก็ไม่รู้ใบไม้ เริ่มออกกันไม่ทันพวกตัวทงตัวทากหรอกทุกคน จอย ตาลายไม่ใช่อะไรหรอก นะพี่นะ
แม่น แดดมันอันนั้น
ตาลาย
มันส่งด้วยตา
เดินส่อง ทางกลับบ้าน วันนี้จอยต้องไปทำงานด้วย เพราะว่าที่แรกว่าจะมาวันอะไรนะพี่
วันศุกร์
วันศุกร์
ไปทำงานไม่ได้ไปติดธุระ
แต่ถ้ามาพรุ่งนี้ก็ไม่ทันพวกอะไรนะพี่
เออ
พวกกระรอก เออ กินหมด
อันนั้นเขายังกินเนาะแต่เอาไว้ให้เขากินครึ่งนึงเอาไว้ให้
ใช่ กินจน
ครึ่งนึง
แบ่งกันไงหารสามไง
เออ
ตัวแรกก็คือตัวทากกินก่อนกัด ไอ้ที่สองก็คือกระรอกไงมากัดแล้วก็ถอนทิ้งเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปกินแล้วอันที่สามก็คือเรา
อืม
ไปเก็บตามมันนะกินนะฮะ ต้องผ่านแบบว่า ต้องหารสามอะผ่านด่านมาหลายสองด่านก่อนจะได้กินมันเอ้ยเห็ดก็
เออให้มันทดสอบไหม
ทดสอบว่ากินได้ไหมกินมันถอนกินมาพอมันกินไม่พอว่ามันถอนด้วยอะ
ถอนเนาะน่าสิบ่ถอนให้มันงอกขึ้นมาอีก
เออ มันถอน
ถิ่มไว้นะ
ถอนที่นี่ถ้าเรามาแบบนานๆมาที่มันก็เหี่ยวมันฝ่อมันเหี่ยวมันฝ่อทุกคน ไม่ได้เรื่องพวกตัวทงตัวทาสตัวอะไรเนี่ยไอตัวทาสเพราะว่าอยู่ไอ้
กระรอก
กระรอกนี่แหละ
ถอนกระรอกชอบถอน
อืม